นี่หลวมตัวมาแล้วครับ ก็ไม่รู้ให้เขาเป็นอะไรก็เป็นเถอะ
คือจริงๆผมเนี่ยมาเป็นผู้กำกับเพราะภาพยนตร์เรื่องฉลุยของพี่อังเคิล
จ้า
เวอร์ชันแรกเลยนะเวอร์ชันพี่เอ็มกับพี่บิลลี่ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยทำให้ผมอยากทำหนังจากพี่อังเคิลเลย
จ้า
ถัดจากพี่อังเคิลเนี่ยยุคหลังเนี่ยก็นี่เลยพี่แฉะผมดูเรื่องน้ำผีน้องผมอุ้ยตลกมากเลยเลยอยากจะมีสักครั้งเชิญพี่แฉะมาร่วมงานกันนะครับมีใครช่วยพี่แฉะช่วยขายของหน่อยครับ
อ๋อจ้ะ
อ่ะรับบทเป็นอะไรครับพี่ พิงให้เขารับบทเป็นอะไรครับ
พี่แฉะรับบทเป็นหมออันนี้เป็นหมอจีนอันนี้เป็นหมอไทยก็เช่นเดิมมารักษาอาการป่วยไข้ของพวกตัวละครเอกของผมด้านหลังนี่แหละครับ
ต้องท้าไหม แล้วต้องขึ้นเวทีปะทะแม่หมอสองหมอเนี่ย
character คือ character ดิ
ไม่
อ๋อ
เจอกัน
เอ้า
คิวยากมาคนละคิวกัน
อ๋อคิวไม่ได้คิวไม่ได้
คิวไม่ได้ไม่ว่างฮะ
ทำอะไรอยู่ไม่บ้าง
ไม่ช่วงนี้ Star Wars เขาจะมาถ่ายเมืองไทยพี่ต้องเข้าฉากนี้ก่อน
อ๋อ หลายๆคนหลายๆคนอาจจะไม่ทันเรื่อง Star Wars นะครับผู้กำกับผมดูหนังฝรั่งล่าสุดก็เรื่อง
ไปนู่น
Star Wars ครับ
ใช่ล่าสุดเลยครับเพิ่งเข้าโรงหนัง โอเคเนอะ
นะของพี่แฉะนี่ก็เราเคยเห็นผลงานพี่แฉะมาในหนังตลกหลายๆเรื่องนะครับเรื่องนี้ก็เลยขออนุญาตให้พี่แฉะเนี่ยมาร่วมแจมด้วยในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
แล้วชื่อนี้ไม่เห็นตรงตามที่ตอนนั้นคุยอ่ะที่แรกชื่อแสนสนั่นพันน้ำแฉะไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อไม่ใช่
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องแสนสนั่นพันธุ์สั่นสู้แสนคือพระเอกนะครับ
นิสัน
สนั่นนี่คืออาจารย์หนึ่งในอาจารย์นะครับส่วนพันในชัยพันธ์สั่นสู้ตอนนี้คุณกระสู้นะครับกระสู้เพราะฉะนั้นแสนสนั่นพันธุ์สั่นสู้เนี่ยก็คือเรื่องของนักมวยกับอาจารย์กลุ่มหนึ่งที่เป็นพวกตกอับเป็นพวก เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพวก underdog แล้วกันนะครับเขาเรียกเป็นมวยรองเป็นพวกมวยรองแต่ว่าพยายามจะไต่เต้ากลับคืนมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นความฝันของคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งครับ
อ๋องี้พี่มารับเรื่องนี้ก็ถูกต้องเลยอ่ะ
ใช่ใช่
โอเคมาดูว่าเขาพุ่งกลับเขาต้องทำไงบ้างพูดไงบ้างเงี้ย
เฮ้ยเรา
ล้างเวทีไป30 กว่าปี
ขออนุญาตขายของนิดนึงนี่เรามีนี่
อ้าวนี่
ขอสำเนียงด้วยขอสำเนียงด้วยครับ สำเนียงสวัสดีพี่นักข่าวน้อย
นี่ คนนี้กามินใช่ไหม
ไม่ใช่การ
ไม่ใช่
เอาสำเนียงด้วยสำเนียง
ไม่มาจากไหน
จุกะบางปรอนกรุบคเนียจ้าสวัสดีพี่ๆทีมงานทุกคน
ให้เขาเท่าไหร่บอกให้เขาเท่าไหร่
ให้เท่าไร
ให้เท่าไรตื่นเต้น
ให้พี่เก้าเท่าไร
นี่บอกเลยที่รับเรื่องนี้บอกว่า
ใกล้ๆไมค์หน่อย
พี่พิงบอกว่าอย่ารับบทเป็นแม่นะอย่าไปกินพระเอกนะว่างี้
คือ
อย่างก้าวที่ต้องเท่าไหร่
ต้องเท่าไหร่ต้องให้เท่าไหร่
เต็มกระเป๋าเลย แหกกระปุกมาเต็มที่เลยนะ
เดี๋ยวพี่ชินล่ะพี่ชิน
โอ้มี
อ่ะแล้วฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นสี่คน
นี่ทางนี้
ให้ข้างหน้าด้วย
อร่อยนะแบบนี้อร่อยกว่าเยอะเลยนะ
หลายๆคนอาจจะไม่คิดครับว่าเรามีคู่พระคู่นางคู่ใหม่นะครับ
พระนางคู่ใหม่
จูบ
จับไม่ไปเลยดูดิ
ตื่นเต้น
หนูยังไม่เคยแบบว่าไมโครเวฟแบบนี้เลยนะ นี่แหละ
มีอะไรจะตอบโต้เขาไหมเราเตรียมมาไหม
เห็น
เล็งตั้งแต่ตอนสวดแล้วอ่ะเมื่อกี้
ก็คือที่มาของห้อง VIP
ใช่ เนี่ยความตื่นเต้นยังไงบ้างการมาแบบร่วมภาพยนตร์ครั้งแรกเลยไหมฮะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
มันตื่นเต้นยังไงมันต้องแบบเคลียร์คิวขนาดไหนจากที่โน่นมานี่
ไม่ต้องเคลียร์ขนาดนั้นแต่ตื่นเต้นไม่พูดไม่ออกเลย
ยังไงครับพี่พิงครับกับการที่ไปที่มาของการทาบทามมาร่วมในโปรเจกต์นี้
อ๋อผมว่าเขาน่ารักดีแล้วผมก็รู้สึกว่าอยากให้เขามาร่วมงานด้วยแบบเรารู้สึกว่าคนนี้มีเสน่ห์นะและตอนที่มา casting เขาดูเนี่ยเขาก็เล่นได้ด้วยแล้วรู้สึกว่าทีแรกเรานึกว่าเขามีดีแค่ในคลิปแต่จริงผู้หญิงคนนี้นะครับ ต้องไปชมในโรงภาพยนตร์เลยครับ และที่สำคัญนะครับมี love scene ด้วยเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ต้องตอบโต้มีอะไรตอบโต้หน่อยไหม
ครับผมเอ๊ะบทอยู่ไหนว่าลืมไปแล้วเนี่ย ขออยู่ในรถครับเก็บในรถอย่างดี
ให้พี่พิงฝากเราจะได้ดู